สี่กุมารหาญกล้า ตรีคทาจักสัง รับไปทั่วทั้งไตรจักร นักมารไม่กล้าต่อกรกำจัดดัสกร ไม่เคยหวั่นความตาย สี่คน แรงฤทธิ์ พิษสงมีรอบกาย เหินฟ้าเดินน้ำดำดิน พระอินทร์ให้ฤทธิ์เดช
อานุภาพที่ทรงรุนแรงวันนี้เจ็ดแสงอิทธิฤทธิ์เหลือรายทั้งโลกาไม่มีอาวุธใด เจ็ดแสงยิ่งใหญ่ ไรอาวุธต้านแสงที่หนึ่งทะเล เป็นไฟ 2 3 4 5 6โจมโรมรัน 6 7ฤทธิเดชอเนกอนันต์เจ็ดแสงรวมกันปัตภีเป็นสีแดง
อานุ น้อย น้อย ยามกิน เอ่ย พ่อจะกิน น้ำตา รำยามค่ำ เอ่ยพ่อจะนอน ถอนใจ ใหญ่ จะสูบ หอมตรอมตรอม ระทมใจ ใคร เลย จะช่วยบำรุงรัก เอ่ย เอ่ยดอก